ถึง คุณออยโรจน์ใช่ไหมคะ2 วันแล้วใช่ไหมรอดู วันไหนวะเนี่ย วันนี้เขาส่งไหม
วันนี้ส่ง
พรุ่งนี้เราดูพรุ่งนี้เนาะ เราดูพรุ่งนี้คุณออยโรจน์ค่ะคุณออยโรจน์ เราดูพรุ่งนี้ค่ะเพราะมันน่าจะจัดส่งไปแล้วถ้า2 วันแล้วเนาะ อ๋อหมายถึงว่าแอนส่งเลขให้
เลขพัสดุ แอนแพ็ค
แอนน่าจะส่งให้วันไหน
นี่เขาบอกวันอังคาร
อ๋อวันอังคาร แอนส่งวันอังคาร น่าจะถึง เราไปกฐินวันไหนวะ
มันก็
วันพุธใช่ไหม
สองมื้อเลย
2 วันก็คือเราแต่ว่ามันน่าจะถึงแล้วนะ
แอนส่งเลขพัสดุถ้ายังไม่ได้แพ็คมันก็ยังไม่ได้แพ็ค
ส่งเลขพัสดุถ้ายังไม่ได้แพ็คก็คือมัน จะส่งไปก่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรออีกสักวันหนึ่ง2 วันค่ะเพราะว่าบางทีแอนเขาอ่านเสร็จปั๊บเขาจะส่งเลขพัสดุให้เลยคืออ่านเสร็จปั๊บก็โยนไม่ใช่โยนสิก็ส่งเลขพัสดุให้ก่อนแล้วค่อยส่งมาให้ป้าเนี่ยปริ้นแพ็คอีกทีนึง โทรถามได้ค่ะนะคะโทรสอบถามได้เลยใช่ไหมแอน
หรือเช็ค
เช็คขนส่งได้เลยที่แอนส่งไปให้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันช่องมนต์โอม ชาแนลต่อเดี๋ยวป้าแตนชาแนลนะคะเดี๋ยวป้าตอบปัญหาอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าไอ
ติดงานกฐิน
มันมีติดงานกฐินด้วยวันนั้นน่ะที่ว่าเราไม่ได้ส่งเพราะว่า เราแพ็คไว้แล้วแต่ทีเนี้ยเราไปงานกฐินกัน ก่อนงานกฐินน่ะเราไปงานอะไรอีกอ่ะส่งช่วงบ่าย
วันอังคารน่ะ ค่อยกลับมาเฮาได้เอ็ดเพนเลยอยู่บ่
พระกาวันอังคารเลยเนาะ
มีเพราะเมื่อวันพุธวันอังคารเฮาไปเลาะเฮาไป ชุมพรไปมุกแล้วก็ลบมา
เพราะวันที่มิวแพ็กกันเหรอ
วันอังคาร
ก็ถ้าเราวันที่เราไม่อยู่วันนั้นมันมิวแพ็กไง
มิวมันมาละเออแล้วก็
ก็ที่มิวแพ็ก <laughs> กันแดดเป็นเซรั่มนั่นแหละ วันนั้นแหละที่เราไม่อยู่อ่ะวันอังคารใช่ว่าเราไปเยี่ยมลุงวันอังคาร
วันพุธ
เราไปเยี่ยมลุงวันอังคาร ที่เราเลยไปที่ศาลเลยนะ
แม่ค้าคือว่าคุณพอ คุณดีนะ
ออยโรดคุณออยโรด เปิดซองเครื่องเลยป้าวสันวะด่านจ้าเลย โอเคทุกคนเราจะลงช่องป้าแตน เดี๋ยวไปเจอกันช่องมนโอมทุกคนนะคะ ใช่สินค้ามันเยอะช่วงนี้ก็จะโหเยอะมากทุกคน ก็จะค่อยๆทยอยไปนะคะ โอเคเดี๋ยวไปเจอช่องมนโอมดีกว่าเดี๋ยวช่องป้าแตนชาแนลเดี๋ยวป้าลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์โอ้ 1,000 ไลค์เลยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้สติกเกอร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดสั่งปลาร้าสั่งสินค้าทุกตัวเลยแล้วก็รอเลยโลชั่นด้วยนะคะก็ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์มนโอมชาแนลมาทางนี้ดีกว่าจัดช่องเดียวไปเพราะเดี๋ยวมันหันหน้าหันหลังเนี่ยงงๆโอเคทุกคนป้าแตนชาแนลบ๊ายบายก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครมีอะไรเดี๋ยวไปถามในช่องมนโอมได้เลยแต่ต่อช่องมนโอมค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า ยังบ่มีด่านอยู่คุณอภัยวันเจ้า <laughs> โอ้ยเป็นคนอย่างก็โชคดีมันบ่เห็นด่านของเขาจักเทื่อ ปวดโพ่แล้วเจ้านี่
เราซื้อพรีเมียมหรือเปล่า
จ้ายังว่าจะซื้อพรีเมียมจะไม่มีด่านนี่คุณอภัยวัน ช่องมนโอมไหมเข้ามาแล้วเจอด่านว่าสันว่าช่องมนโอม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มนโอมไปยังเข้ามาแล้วเจอด่านโลด
คุณลูกค้ากี่วัน
มาทาป้าแตนชาแนลบ่คือบ่ค่อยมีด่านให้เจอเด้อ มันเป็นจะได้มันเป็นจะได้
เดี๋ยวนะคะ อันเมื่อนั้นหนูได้ขอที่อยู่ไว้หรือยังนะคะ อ๋อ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 
ทักทายช่องมนโอมจ้ามาค่ะมา
หนู พิมพ์เมื่อนี้ค่ะ ส่งวันจันทร์ค่ะ ของฮอดวันอังคารมีวันอังคารกับวันพุธค่ะ ค่ะค่ะ Messenger ค่ะป้าแตน
อ๋อ วันนี้ช่องป้าก็ด่านเยอะเหมือนกันบอกแสดงว่าคนเจอด่านก็เจอคนไม่เจอด่านก็ไม่เจอนะคะทุกคน มา รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองตอนท้ายสุดท้ายนะคะทุกคน